สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ ชื่อเซิร์ฟว่า
อืม
MCTPS นะครับ ก็ อันแป๊บนึงครับ อัดอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ก็คือ spawn นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟ 1.5 นะฮะ ก็
ยังกากๆนะครับ
ครับ ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ ยังดูโล่งๆอยู่นะ อันนี้ก็ enchant นะ
โต๊ะ enchant จะ enchant ได้100เลเวล
บ้าเหรอครับ อันนี้มันถึงแค่30ครับ
<laughs>
ที่ปั๊ม EXP ครับ ถามอะไรมาอ่ะ แป๊บครับ อัดอยู่ อันนี้ก็สร้างโดยอะไร DJ Ironic อะไรไม่รู้ฮะ
นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปกด
ถามว่ากดยังไงฮะ
เดี๋ยวจะพาไปกด
เห็นว่าเซิร์ฟ 1.5 เนี่ย dispenser มันจะ ลงมาข้างล่างได้แล้วก็กดตรงนี้ นี่ฮะ
นี่นี่นี่โอ้จุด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 ก็ตัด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 
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ คุณเดวฮะ คุณเงียบไปก่อนนะฮะ
ตัดตัดตัด ครับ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 
แป๊บนึงครับ ก็ออกไปฮะ ก็เนี่ย <laughs> อ้าว มึน ก็ อันนี้คือที่แจกของฮะ แต่ โอ้ยถามอะไรมาวันนี้
ยังทำไม่ครบยังทำไม่ครบ
ก็มันยังทำไม่ครบนะฮะ ก็มีชุดเกาะก็กดออกมาปุ๊บก็ได้ฮะ แต่
เกาะเพชรด้วย
เกาะเพชรนะฮะ
แล้วก็ดาบเพชรด้วย
แป๊บ ครับ
ดาบเพชรดาบเพชร
อันนี้นะฮะ ที่จริงก็จะมี NPC พวกเราอยู่นะฮะ ที่บอก Big Admin Big มึงอะไรนะฮะ บาบาบาฮะ ที่จริงตรงนี้คือผมนะฮะ
เดี๋ยว
<laughs> เท่เลย
นี่นี่อาจารย์จ้า
อันนี้ก็ทางออกไปก็จะมีปุ๊บ นะฮะ เต็มหน้าเลย อันนี้ก็ ดูนี้ก่อนละกัน นี่สะพานข้ามแม่น้ำธรรมชาตินะฮะ
อันนี้ก็ที่ปั๊มเวล
ปั๊มเวลนะ อันนี้เป็นแบบรวมนะ ก็อย่าแย่งกันนะ ถ้ามาเล่นแล้ว อันนี้ก็
อันนี้
ผมจะสาธิตให้ดูฮะ
จุด
แต่มัน แป๊บนึงฮะ กดธนูตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดเอาลูกตรงนี้นะฮะ ก็ฝึกยิงไปฮะ อึ๊บ อึ๊บ อย่างเงี้ย พอจะกดนะฮะ ก็กดอย่างเงี้ย อ้าว อันนี้ฮะ ก็มี8ตัวด้วยกัน ก็ อะไรวะ กี่ตัววะเนี่ย สไลม์ โอ้ ไม่ต้องนับแล้วฮะ
สลาม แล้วก็
ก็
ซอมบี้หมู
ครับ
แล้วก็หมู แล้วก็แกะ แล้วก็ไก่ แล้วก็ NPC
ก็ จะมีกล่องดนตรีใครมาวางไม่รู้อะ คนในเซิร์ฟนะ อันนี้ก็ shop นะ สร้างโดยแอดมินฟ็อกอะไรนะ
เข้าไปเลย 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 สร้างโดยแอดมินผม
ใช่เหรอครับ
ผมช่วย
นั่นแหละครับ อันนี้คือ protect นะ
ดูครับดู
อันนี้อย่าเพิ่งพูดครับ
โปรเทคเรา
อันนี้ protect ฟองน้ำ อันนี้ protect ถ่าน อันนี้ protect อะไรวะ
ลาพิษลาพิษ
lapis อันนี้ protect redstone อันนี้ protect อะไรวะ
เพชร
เพชร อันนี้ protect อะไรเนี่ย ใคร TP มา อันนี้ อุ๊ย อันนี้ protect อะไรอะอะไรวะ emerald อันนี้ protect bedrock นะ นี่ก็คือ shop อะยังสร้างไม่เสร็จ เฮ้ย
เซิร์ฟยังกากเซิร์ฟยังกาก
ก็ยังอ่ะ อันนี้ก็ท่านเดลสร้างฮะ รูปปั้น นี่ นี่ อันนี้ ที่นั่งเล่นนะตรงนู้น
ที่นั่งเล่นซึ่งโมเดลสร้าง
แป๊บนะใครทักฮามาชิมา
ดูหลอด สวัสดีครับครับ
อ๋อ
ท่านผู้ชมใดที่ไม่ชอบก็อย่าเสือกดูนะครับ
โอเค เออครับ คุณอย่ามาคอมเมนต์กวนนะ ผมไม่ชอบฮะ
กฎของการดูคลิปของพวกเรานะครับ ช่วยกดไลค์ด้วย
ไม่เป็นไรอะกดถ้าไม่กดไม่เป็นไรฮะ ขอแค่คอมเมนต์ก็พอ ก็อันนี้ก็นะฮะ ไปแล้ว เนี่ยมีอะไร อันนี้ก็สัญลักษณ์เซิร์ฟนะฮะ
TPS ครับ
TPS อันนั้นก็ home
อันนั้นต้นพาท่านผู้ชมไปดูไอ้นั่นหน่อยโฮมโซน
นี่ home zone ก็ยังไม่เสร็จนะ กว้างฮะ
บ้านแอดมิน
ถามว่าฟรีไหม ฟรีฮะ โอเค อันนี้ก็ทางเดินไปไปไป
ไปบ้านแอดมิน
ไปบ้านแอดมินนะ
โคมไฟผมเพิ่งสร้างเพราะว่ามีเกียนมา
นี่ฮะ บ้านผมนะ โคตรขาวเลย Home Big Admin TPS นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้นมานี่สิ
นี่ก็มีคนกาย มาลุยคุงเฮดอะไรไม่รู้ ถามว่ามี plugin อะไรบ้าง เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู โอ๊ย กดผิด นี่ฮะ อ้าว F1
ปลั๊กอินเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูด้านล่างคลิป
โอ้ ไปหาโหลดกันเอาเองนะ อันนี้ก็มิสเตอร์อะไรเนี่ย เชสตี้อะไรเนี่ยฮะ คนในเซิร์ฟฮะ
นี่มิสเตอร์โมเดลมิสเตอร์โมเดลครับ
ไม่ใช่ครับ ก็เห็นอย่างว่ามี plugin โคตรมหาเยอะนะฮะ
บ้านแสนกากครับ
ก็ผมก็รับสมัคร staff นะฮะ2 คนนะ ใครอยากเล่นก็แต่เป็นเซิร์ฟมาฮามาชินะฮะ อันนี้ที่จริงฮะ
VIP
อันนี้ที่จริงเขาชื่อโฮมฮีโร่บายนะ เขาชื่อฮีโร่บาย ที่จริงเขาเป็น staff นะ แต่เขาโดนปลดเป็น VIP ไปแล้วนะ
เพราะเกรียนเพราะเกรียน
ข้อหาเกรียนแอดมินนะ ก็ ขอจบการรีวิวเซิร์ฟเพียงเท่านี้นะ เอ้ยไม่ใช่ดิโปรโมทนะ ก็มาช่วยสร้างกันด้วยนะครับ
ชม ขึ้น
บ๊ายบาย
เติ้ล